ก่อนเนาะ
อ่ะช่วงนี้ดูสดเอานาตาลาดก่อนเหรอ
เอาหน้าตาลาดก่อน
เอาเหรอเอาตลัดก่อน
อ่ะนาตาลาดก่อน
เอาหน้าตาลาดก่อน
เออ
ดีมากดีมาก
ตอน เอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มาตาลาดา
เอา มา เดี๋ยวออกมา
เก็บ
คนงานนาตาลาดหลาย
ค่ะ
ชุด
คนโฟกัสเรื่องชุดของคุณค่ะ
ชุดเดินพรมแบบหนึ่งชุดขึ้นลังเวทีอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ทำไมคุณ
มันเกิดอะไรขึ้น
คือมันมีเหตุที่ทำให้ต้องมีการดัดแปลงเล็ก
เออ
อ่า
น้อยค่ะ ใช่ เพราะว่าคือจริง ๆ แล้วก็แอบตั้งใจด้วยที่จะแบบถอดออกแต่ว่ามันดันอโยค่ะ ตื่นเต้นตอนที่ได้รับรางวัลค่ะแล้วก็ลุกขึ้นมาปุ๊บ
เออ
มืออโยก็ปัดอาม่าค่ะอาม่าของมาตา มือปัดโดนแก้วน้ำแตกแล้วน้ำก็แบบไหลลงไปใส่กระโปรงเต้ยแบบหมดเลยค่ะ
เออ เออ
ก็เลยต้องถอดออก
เออ
งงไหมอยู่ๆแบบว่าคนแบบว่าเทียบรูปตอนเดินกับตอนขึ้นเวทีว่าสรุปมันเป็นชุดแบบไหน
มันเป็นชุดแบบไหน
เอ
เออชุดแบบใหญ่
อ
มันเป็นชุดแบบ ใส่ได้ทั้งสองแบบ
อ่า
ค่ะแต่ว่าจริงๆเราเป็นชุดของ Prada ค่ะ แต่ว่าข้างล่างเป็นแบบเหมือนเรา adapt มาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วก็คือเป็นชุดแบบไม่ได้มีข้างล่าง
โชคดีที่มันสามารถ adapt มาเปลี่ยนแบบนี้ได้
ใช่ โชคดีที่แบบมันถอดได้ค่ะ แล้วมันเปียกน้ำพอดีก็เลยถอดออก
เออ โอเคม
ค่ะ
ได้มีโอกาสได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆไหมคะจากแฟน
าก
ก็เห็นนะคะ
ๆเออ
ก็มีทั้งน่ารักดีแล้วก็ทั้งตลกดีค่ะ
อ๋อ ตลกแบบไหน
ตลกแบบไหนอ่ะ
เออตลกยังไง
ก็เข้าไปดูเห็นใน TikTok
เออเออ
ประมาณ400กว่าคอมเมนต์ได้
โอ้
ไม่แต่คือกลายเป็นว่าเป็น Talk of the Town เลยนะ
เออ
เลยเหรอคะ
แล้วชุดคุณอ่ะ
เดินชุดเดินพรมชุดหนึ่งเออขึ้นเวทีชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งแล้วก็ขึ้นเวทีชุดหนึ่งคือเข้าไปดูแบบแวบๆค่ะ แต่ว่าเต้ยก็รู้สึกว่าเต้ยจริงๆเต้ยก็ชอบในชุดของ Prada อยู่แล้วค่ะ มันก็เป็น silhouette ใหม่ๆ เป็นแบบทรงบอลลูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ทำให้เรานอยและขาดความมั่นใจไหม
ไม่น้อยค่ะ ดูวันนี้ได้ค่ะ
ว้าย
วันนี้มันสวย
มันเป็นยังไงเนี่ย
วันนี้แก้ตัวเดี๋ยวฉันจะเอาบันไดสู่ดาวมาให้เธอยืนเลย
มัน
เนี่ยบังหมดเลย
ก็เพราะว่าวันนี้สวยขนาดนี้ไงคนก็เลยจับตามองว่าเออคุณจะ
ค่ะ
เอาละเอาละ
สดใส
เอาแล้ว
คุณมันจะสดใสไหม
มันจริงเหรอสาวมันจริงเหรอ
เดี๋ยวนะ
มันจริงใช่
เดี๋ยวนะ
สาว
ไหมคะ
มันจะเขินก็เพราะทุกคนเนี่ยแหละ
อ๋อ มันยังไงสาวพูดมาสิ
ทำไม ทำไมวันนัตลาเธอดูเก่งๆเธอแบบไม่ได้นั่งฝั่งตรงข้ามกันแบบ
เออเขา
ไม่ เหมือนกับภาพที่เขาถ่ายมาเลย
จับตามอง
เอาว่าเปิดชื่อมาเลยดีกว่า
ว้า
อ่ะเร็วอ่ะเร็ว
ว่าพูดถึงใคร
อ่ะเร็ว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 
เอาเร็ว
ไม่หลายคนจับตามองกับน้องริว
คุณกับเร็ว
อ๋อ กับน้องริวใช่ไหมคะ ก็สนิทกับน้อง
เออ
ยังไงคะสนิทยังไงคะ
น้องแบบไหน
ดูเสียงดูเสียงดูเสียง
น้องแบบไหน
เออน้องแบบไหน
น้องแบบลูกเล็กเด็กแดง
อ่า
เอาละเอาละ
ลูกเล็ก ลูกเล็กเนี่ยแหละ
ลูกเล็กเด็กแดง
ดูแล้วแม่เอาลาก่อนไง
ลูกเล็กเด็กแดงย้
ใช่ เพราะว่า น้องเขาดูตัวสูงแต่จริงๆแล้วอ่ะเราห่างกันประมาณ10 ปีได้ค่ะ
เขาจีบไหมคะ
ใช่ ไม่ได้จีบ ไม่ได้จีบเลยค่ะเป็นพี่น้องกันจริง
ำเออ
ๆ ค่ะ ก็คือ
อืม
ลูกจริง
อะไรอะ เป็น way นั้นก็คือนางก็จะโทรมาอะไรอย่างเงี้ยโทรมาป่วนบ้างโทรมาถามว่าเอออันนี้ควรจะยังไงดีอะไรเงี้ยดูเป็นที่ปรึกษาค่ะ ดูน่าจะมีความอาวุโส
ทุกวันไหมครับปรึกษาทุกวัน แต่ช่วงนี้ผู้หญิงเทสแบบว่าอายุเยอะกว่ามันมาแรงนะคะ
ๆอ๋อ เรา
เนี่ยไง
ก็เข้าแก๊ปไง
มันจะมีอะไรเพราะพวกพี่เนี่ยแหละ <laughs> ไม่มี
ไม่แต่พอ
ไม่เต้ยแต่มันมีหลายคู่แล้วนะที่พวกฉันเชียร์แล้วมันแบบ
แล้วเกิดขึ้นเห
เอ
เออ
รอ
อ
อ๋อ
เออคุยเชียร์เก่ง
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะเป็นพี่น้องเป็นพี่น้องค่ะเป็นพี่น้อง
เออแล้วเต้ยได้คุยกับริวไหมพอมันมีข่าวออกมามันมีภาพคนไปจับภาพหนูไปเดินด้วยกัน
ค่ะ
แต่งไปตามห้างอะไรอย่างเงี้ยได้คุยกันไหม
เออ
ก็มีค่ะเขาก็บอกว่าเออเออ ไม่อยากบอกเลยว่าเขาเรียกเต้ยว่าอะไรเขาก็บอกว่าเออเนี่ยขอแบบ
เลิกลัก
ที่เขาลงวิดีโออะไรเงี้ยเออแล้วมันก็เลยมีข่าวมีอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาก็ขอโทษนะอะไรเงี้ยแต่พวกเราก็ชิวๆอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเออเราสนิทกันจริงๆเราแบบเออมีไปนู่นไปนี่ด้วยกันกับทีมด้วยกับทีมมาตาด้วยกับแก๊งที่แบบไปงานด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
คือเต้ยขอโทษเขาไหม
เขา
เขา
อ๋อเขา
ขอโทษ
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 ริวขอโทษเออ
เต้ยมันทำให้เราเกรงไหมเวลาเราออกงานไปไหนด้วยกันอย่างเงี้ยเราจะต้องแบบ
ไม่เก่งเลยค่ะไม่เก่งเลยเพราะว่าสนิทกับน้องจริงๆใช่แล้วก็เขาน้องถึงแม้จะ
คุณอยาก
อายุห่างกันแต่ว่าน้องอ่ะ
เออ
ค่ะโอเคค่ะ ค่ะ
ถึงได้แล้ว
ใครอ่ะ
คือถึ
เต้ย
งแม้ว่าจะอายุห่างกันแต่ว่าน้องเขาก็มีความโตของเขาอยู่ค่ะ
เออแต่หรือเป็นเพราะว่า เขามีคนคุยอยู่แล้วเต้ยก็เลยไม่กล้าที่จะ อัปเดตความสัมพันธ์ขึ้น
เรื่องนี้ขอไม่พูด
เอ อแต่ว่าเต้ยรู้ใช่ไหม
<laughs>
ไม่พูดไม่พูดเต้ยไม่รู้อะไรเลย
เออ
เขามีมาปรึกษาไหมเขามีมาปรึกษาไหม
เต้ยไม่รู้อะไรเลย
หูดับเลยเหรอ
มาตา
วันงานนาฏราชอะไรอย่างเงี้ย
ถามเขาดีกว่า
อ๋อ
ค่ะ
มาตาตอบความจริง
พ่อเกดบอกมานะ
เดี๋ยว มาตาขอโทรหานาวีก่อน
อ๋อ
ไม่รู้ไม่รู้เป็นเรื่องของคุณไตรฉัตรเขาค่ะ
นะพี่
แต่ก็คือดับฝันคู่จิ้นคนที่เชียร์เลยใช่ไหม
ก็เป็นพี่น้องกันค่ะเป็นพี่น้อง
เอ อ
แต่คือ
กัน
ยังไปไหนมาไหนด้วยกันปกติ
ไปไปค่ะไปค่ะถ้าเกิดมีแบบไปกินข้าวก็คงไปด้วยอยู่ค่ะ
ส่วนคนที่จิ้นและคิดไปไกลแล้วคุณติดไหมคะคุณ
ยังไงนะคะ
คนที่จิ้นและคิดไปไกลแล้วอย่างเงี้ยคุณติดไหมคะถ้าคนเขาจะจิ้นกัน
อ๋อ ถ้าเขา happy เรามันทำให้เขารู้สึกเออ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่
อ๋อ
แต่ตอนนี้หัวใจคุณว่างไหมนะคะ
ใช่ค่ะ หัวใจก็ยังว่างค่ะ
เออ
เปิดรับสมัครไหม
อ่าเปิดแหละ
ก็ไม่ได้ปิดค่ะ
เออ
ก็ไม่ได้ปิด
แต่สวยอย่างนี้มันจะไม่มีคนเข้ามาแล้ว
อ่ามีบ้างค่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงเวลา
เออ
ค่ะ
ค่ะก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ
สัญญาไหมว่าวันไหนไม่ว่างจะบอก
อ๋อ
สัญญา
อ๋อ
ว้า
แน่นอน
ไม่
อยาก
ไม่หลอกใช่ไหม
ให้ไม่ว่างแต่ว่าง
เออ
<laughs> ทำไงดี
เออเดี๋ยว
ค่ะ
เปิดรับสมัครตรงนี้ค่ะ
เปิดแผงให้ตรงนี้
เปิดอะไรนะคะ
เปิดรับสมัครตรงนี้เลย
เปิดแผงให้ตรงนี้เลย
เปิดรับสมัครพี่ช่วยหนูด้วยนะ
ได้ค่ะ
ไม่อยากขึ้นคาน
อาเทสของเต้ยจรินต้องแบบไหนคะ
อุ้ยไม่ได้มี taste ค่ะแต่ว่าเป็นแบบเออคุยกันแล้วมันเข้ากันได้อะไรอย่างงี้มากกว่าตอนเนี้ยเอาแบบสบายใจ ใช่ค่ะหน้าตาก็เออให้มันดีต่อใจนิดนึง
เดี๋ยว
เออต้องหล่อนำมาเหรอ
ฮะ
หล่อนำมาเลยใช่ไหม
ไม่ได้ต้องแบบโอ้โหหล่อมากแต่ก็คือขอให้เราเห็นหน้าเขาเราก็รู้สึกอ่ะดีต่อใจ
ให้ดีต่อใจ อ้า เออชอบ
ขอให้ถูกต้อง
ขอให้แบบอ่ะดูไปวัดไปวาดู
เอ
เออ
น่ารักในความรู้สึกเราอะไรอย่างเงี้ย
อ เออโอเค
โอเค ค่ะขอบคุณเต้
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ยค่
เตย
ะ
ะ
เต้ยรู้ไหมว่าเต้ยทำให้พวกพี่ได้กลับบ้านแล้ว
เราไม่ต้องสัมภาษณ์เรื่องรางวัลใช่ไหม
มาเห็นชุดชัดมากเร็ว5 4 3 2เออ ขอบคุณค่ะ
ช่วยถ่ายชุดวันนี้ด้วย
น้องเต้ยเต้ยเต้ยครับ
อัปเดตกล้องนี้หน่อยนะหนึ่งสองหนึ่งสอง
ตัวเองไปกล้องเขานะหนึ่งสองสามหนึ่ง
ไอ้ฝั่งนี้ก่อน เต้ย
ค่ะ
แกเป็นคนพิเศษมาก แกมายืนฝั่งนี้แล้ว
ได้ค่ะ
เฮ้ยรถ
ช่วยถ่ายชุดไปด้วย
ไม่ใช่ข้างหน้าตรงนี้พอแล้ว
รางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมแห่งปี
เต้ยฉันเข้าใจผิดเหมือนกัน
The Best Actor of the Year ได้แก่
ใช่ฉันเข้าใจผิดเหมือนกันคิดว่าแกเป็นแฟน
คุณ
เพราะเรามีครอบครัวเหรอ ยิ้มสิ
เนส
ไม่ยอมรับ น่ารักมาก อ่ะเลิศแล้ว เต้ยถ้าพี่ใส่ชุดเนี้ยถ้าพี่ใส่ชุด
ถ้าพี่สาวพร้อมใส่อ่ะ
ชุดแบบนี้โสพิดาเหมือนกันนะ ชุดสีแดง
ไม่ห่วง
เอาปะ แค่นั้นแหละเต้ยหัวเราะขนาดนั้นอ่ะ
เธอเก็บไมค์แล้วนะ
เข้ามาปรึกษาเก็บเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเต้ยนะคะ ได้กลับบ้านแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
เลิศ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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเลิศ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 